ค่ะทุกคนเราก็มาถึงโรงเรียนแล้วนะ จะปิดแล้ว ต่อไปนะคะ เราก็จะไปเรียนคาบแรก
ค่ะตอนนี้ก็กำลังจะถึงตึกเจ็ดแล้วนะคะ
อ๋อ เดินไปกันทำไมก่อน
ก็จะเป็นพนา
คือบรรยากาศห้องเรียนนะคะทุกคน คาบแรกนะคะ เราก็จะเรียนเอ่อสังคมนะทุกคน
กลุ่มหนึ่งเลยนะ
ค่ะ
เสนอ
มันก็จะเสียงดังนิดนึงนะทุกคนก็คือไฟเสียงดังมาก อันนี้ก็คือจากร้านจิ๊กซอว์นะคะ เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ ตรงนี้เลย ก็คือเพื่อนๆมาซื้อขนมกับเอ่อจิ๊กซอว์นะคะทุกคน จิ๊กซอว์ จิ๊กซอว์ขายอะไร ลูกค้าเยอะมากค่ะทุกคน ไปเราก็จะไปเรียนวิชาเอ่อคณิตเพิ่มเติมนะคะทุกคนก็คือคาบสองนะคะทุกคนก็คือกลัวครูแบบไม่ให้ถ่ายคลิปนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะว่าไปที่คาบที่สามเลยนะคะ แล้วก็จะมาทำการบ้านนะคะทุกคน วิชาคณิตเพิ่มเติม อันนี้ก็คือเรื่องการเอ่อแปลผกผันนะคะทุกคนลายมือเราแบบ สวยมากเลยนะคะ เราก็มาเรียนคาบที่สามนะคะทุกคนจะเป็นคาบภาษาไทยนะคะ ก็ จิ๊กซอว์แป้ง เรามาเรียนคาบภาษาไทยนะคะ เสียงมันจะไม่ดัง
Uh, today and now we study English English ที่อะไรโอ้น่าสนมากเลย
เสียงค่ะ ตอนนี้ก็พักเที่ยงแล้วนะคะทุกคนไปกินข้าวกันอยู่สวัสดิการนะคะ ไปตัวแป้ง ตอนนี้ก็จะไปสวัสดิการกันนะคะทุกคนไปซื้อมาม่า <laughs> คือแบบขี้เกียจเดินไปโรงอาหารมันไกลมากทุกคน หน้าเราใหญ่มาก
หน้าเราใหญ่กว่าค่ะ
คือบรรยากาศการกินข้าวของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็แล้วก็วงหมากเก็บ วงหมากเก็บทุกคน ตอนนี้ก็เป็นคาบที่เอ่อห้าแล้วนะคะทุกคน แล้วก็จะมาเรียนแนะแนวนะคะทุกคน เดี๋ยวเราว่าไปเอ่อคาบที่หกกันเลยนะคะ ที่หกเราก็เรียนภาษาอังกฤษนะคะทุกคน เขียนตามคำบอกค่ะ เขียนตามคำบอกนะคะทุกคน เขียนคาบที่หก แล้วก็สอบเสร็จแล้วนะคะ เขียนตามคำบอกได้สิบสี่คะแนนเต็มสิบห้า คนเหนือได้เท่าไหร่คะ สิบห้าคะแนนนะคะทุกคน ต่อไปนะคะเราก็จะมาเรียนคาบที่เจ็ดแล้วนะคะ ทุกคนจะเป็นวิชา ประวัติศาสตร์นะคะทุกคนเดี๋ยวเราเดี๋ยวเอิญไปเรียนก่อนนะคะบ๊ายบาย ไปนะคะเราก็จะมาเรียนคาบที่แปดนะคะ ทุกคนจะเรียนกับครูต่างชาตินะคะ ทุกคน เรียนกันค่ะทุกคนเรียนกัน ครูมาแล้ว ไปนะคะเราก็จะเรียนเป็นคาบเก้านะคะ ทุกคนจะเป็นเออภาษาไทยนะคะ ทุกคนก็คือแบบโรงเรียนเอิญนะคะ ได้เรียนแค่สิบคาบนะคะ ทุกคนก็แบบ เป็นเยอะมาก เดี๋ยวเราไปเจอกันที่คาบเก้ากันเลยนะคะ แบบฝึกหัดกันค่ะทุกคนเป็นแบบฝึกหัดภาษาไทยนะคะ ทุกคนก็เรียนคาบเก้าแล้วนะคะ ทุกคน นี่เลยเรายังไม่ทำ อร่อยไหมคะ หมดแล้วอะค่ะ เป็นพรีเซนเตอร์บ็อกกี้ก็ได้นะคะคุณคนนี้เราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ทุกคนก็คือครูปล่อยกรอบนะคะ ค่ะทุกคนเราก็จะกลับบ้านกันนะคะ ก็ กลับเดินกลับเดินลง บันไดนะคะทุกคน อ๋อบันไดเลื่อนค่ะ ไม่ค่อยเลี้ยว ใช่ค่ะ ก็คือบันไดเลื่อนนะทุกคน บันไดเลื่อนตกกันได้ค่ะ แล้วก็ถ่ายไป
เฮ้ยทำไมไม่เห็นบ้านนะคะทุกคน
นะคะทุกคน
กระโปรง
นะคะ ต้องมาจะมาเห็นอ่ะ
ตรงนี้ก็เป็นร้านค้าหน้าโรงเรียนของเรานะคะ แล้วก็จราจรกำลังโบกอยู่ค่ะ อาเพื่อนอย่าเข้ากล้อง สวัสดีทุกคนนะคะ ไปปรับฟิลเตอร์เอา
ค่ะทุกคนเอิญก็มาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนก็คือ vlog วันนี้ก็คือแบบสนุกมากเลยนะคะทุกคนก็คือแบบ เพื่อนเสียงดังมากเลยนะคะในห้องก็ สนุกดีนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ กดแชร์กดปุ่มกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เอิญทำคลิปต่อไปนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย